ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผมเจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆสามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเจน้ำการค้านะครับหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ ว่า111จะล้นไปเลยไหมตอนนี้ก็ล้นแล้วนะ ตอนนี้ก็เรียกว่าล้นไปเลยไหมได้ไหมผมว่ามันก็ได้อยู่นะเว้ย พอ500-600ตัว เขียวอะ ถ้าแบบมีขายแค่10-20ตัวเงี้ยผมว่ามันก็ยังหรอกแต่นี่แม่งหลัก500-600แล้วอะ เนี่ยเอ้ยมันต้องแบบนี้เด้ บายบายลูดิเกอร์แลมพาร์ด เอาจริงๆขอวิดิตนะไม่ก็คุณลิดก็ได้อะ ตัวอื่น ถ้าเป็นกองหน้าอ๋อถ้าเป็นกองหน้าขอไคเวิร์ดแล้วกันไม่เอามูลเลอร์ บัตเทนก็ได้ไคเวิร์ดบัตเทนก็ได้ ไม่เอามูลเลอร์ ไอ้ที่มันมีตัวอะไรบ้างวะ111ลืมนะเดี๋ยว ดูแป๊บ ตัวที่ไม่เอาอะ ลาอูมูลเลอร์อลองโซ่อะ ที่เหลือได้หมดนะที่เหลือได้หมดการินชาบัตเทนชวัยไคเวิร์ดอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ การินชาก็โอเคการินชาก็โอเค มูลเลอร์ลาอูอ่ะไม่เอาอลองโซ่ด้วยอ่ะ3ตัวไม่อยากได้เยโร่อีกตัวหนึ่งอ่ะลืมพูดถึงแม่งเลยไม่เอานะเยโร่อ่ะ เนี่ย4ตัวเนี่ยไม่เอา ลาอูมูลเลอร์อลองโซ่เยโร่เนี่ยไม่เอา ต้องธงอะไรวะถึงไม่เกลือธงบราซิลอ่ะธงเยอรมันธงบราซิล ธงเอ๊ะวิดิตอยู่ประเทศอะไรอ่ะ วิดิตอยู่เซอร์เบียอ๋อธงเซอร์เบีย ถ้าสเปนมานี่แห้งนะบอกเลย สเปนแม่งมีตั้ง3ตัว <laughs> มีทั้งลาอูทั้งเยโร่ทั้งอลองโซ่ อ่ะไปไม่ต้องคิดเยอะ ไม่เอาสเปน เฮ้ยชไว้ว่ะเอาเอทีเอา ชิบหายแล้วมูลเลอร์ว่ะ โอ้นึกว่าชไว้ ได้กุลลิตขอขิงแป๊บ <laughs> เออเซ็งเลยวะเซ็งเลยวะ เซ็งเลยวะ ต้องจัดแล้วว่าวะ112เนี่ย เห็นแล้วมันคันมือซะเหลือเกิน วางแผนซะดิบดีเลยนะในคลิป เห็นตัวเองได้ตัวเกลือแล้วก็อยากจะลุยต่อเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอนั่งคิดแป๊บ ถ้าสมมติว่าซื้อมา2ตัวมันลงทุนประมาณ136 137ต้องไม่ได้พวก ต้องไม่ได้เซเนติไอเฟนเบิร์กแล้วก็ครับ ซึ่งมันเป็น1ในเท่าไหร่อ่ะ1 1 2 3ตัว3จาก1 2 3 4 5 6 7 8 3จาก8เอ๊ะมันก็ถ้าดวงดีมันก็ไม่แน่นะเว้ยเฮ้ยเออไหนๆก็ไหนๆนะ มันต้องจัดว่ะซื้อตัวอะไรดีอ่ะ ซื้อตัวอะไรก็ได้อ่ะเอาจริงๆก็ ต่ำสุดอยู่แล้วเนี่ย 68.4 เนี่ยใครเบิด2ตัวแม่งเฮ้ยซื้อตัวที่คนขายเยอะสุดดีกว่า เยโร่ป่ะวะน่าจะเยโร่ป่ะ เออเยโร่ก็ได้เยโร่ก็ได้ ซื้อตัวเกลือๆเผื่อจะได้ตัวดีๆ โอเคอะช่วยสนับสนุนคนที่เขาสุ่มได้ด้วยเขาจะได้ไม่ต้องเศร้านะครับ2ตัวไป ไปลุยมาขนาดนี้เราต้องลุย จริงๆมันมาขนาดนี้มันก็ต้องไปให้สุดว่ะ มา2ตัวไปไม่ต้องคิดเยอะ เหลือ200ล้านแล้ว บราซิลนะขอบราซิลนะ ดูทีดิ อยากได้ตัวอะไรกด3ทีไปอ่ะ1 2ที่กดตัวนี้เพราะมันแพงสุดนะไม่ใช่อะไรหรอกใช่ไหมตัวนี้น่าจะแพงสุดตอนนี้โรนัลดินโญ่ ไปลุยเอาให้มันสุด เอาให้มันสุด อะไรนะรอ2แสง 2แสงเกลือเปล่า2แสงเกลือเปล่าเนี่ย เห็นบอก2แสงเกลือเนี่ย2แสงก็ได้ไอ้เหี้ยจัดไป บราซิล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  อิตาลี เอ้ยเมาอ่ะใช่ปะ ใช่ปะเฮ้ยไม่เกลือไอ้เหี้ยไม่เกลือ สุดยอดโอ้โห โอ้โหแจ่มได้อยู่ได้อยู่ถือว่าคุ้มอยู่เอ้ยถือว่าคุ้มอยู่ เฮ้ยได้บาลดินี่นี่คุ้มนะไม่เกลือเอ้ยไม่เกลืออ่ะเล่นก่อนดีกว่าอ่ะสัก2ตาไหม เออเล่นสัก2ตาไปอ่ะ จะได้เป็นบุญไอดีหน่อยดิ เออเล่นสักตา2ตาไปอ่ะ ไม่เทนะผมไม่เทนะเพราะสุดท้ายยังไงก็ต้องขายอ่ะอันเนี้ยไปเล่นเอาคอนเทนต์เลยเฮ้ยมันต้องคิดเยอะเนี่ย ไอสัตว์เมาไม่เทน บูทอะไรอ่ะ เมาบูทอะไรวะประกบ อ่ะไหนลองเทียบ stat เทียบ stat ขำๆนะเทียบขำๆนะไม่เทนะลองเทียบขำๆโอเคสู้ตัวเทนไม่ได้หรอก โอเคสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ตัวเทนแล้วไม่ได้ แล้วถ้าเทียบกับ โฮมันนะ เดี๋ยวสลับตัวแบบ ปรากฏติดใจ ติดใจก็ขายอยู่ดีอ่ะเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ร่วง แต่แม่งเร็วชิบหายเลยว่ะ จบ น้ำเมาน้ำเมาโอ้โหน้ำเมาว่ะเมาไม่ขับเป็นไงล่ะเอาติด เข้าบอลเร็วโอ้โหแม่งไม่ทันว่ะ เฮ้ยเอ้ยเฮียว่าว <laughs> เข้าบอลว่าว นี่อ่ะน้ำเมาเนี่ยน้ำเมาเป็นไงล่ะอู้เก่งว่ะเฮีย รู้สึกมีทรงติดใจ มีทรงว่าจะติดใจ อุ้ยเมาดีนี่ ต้องเข้าสองแล้ว อุ้ยปัด เอา เฮียแล้ว เอ้ยสวย เอ้ยเอาติด โอ้โหติด อุ้ยเมาดีนี่เมาดีนี่ อุ้ยจ่ายโคตรเนียนตา ฮาแลนด์ถึงเสาแรกนี่แหละโอ้โหเซฟ โดนไม่โดนก็ลูกนี้แหละเดี๋ยวก็รู้ อ้าวจุดโทษ <laughs> ฮัลโหล อะไรวะ เซฟไปดิเซฟไปดิ เอา โอ้โห โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยอุตส่าห์เซฟ โอ้อุตส่าห์เซฟแม่ง เชี่ยอุตส่าห์เซฟแบบตึงๆดันดันยังเข้า ปัดไม่ออก หาแน่น สวยดีครับ เต็มข้อไปดิ แลกได้เมาดีนี่เหรอใช่ครับใช่ แลกได้เมาดีนี่ครับ เมาไม่ขับใช่เมาไม่ขับ แต่แรงเท่านี้แม่งก็พร้อมโดนทุกเมื่อเหมือนกันนะถ้าผมพลาดอ่ะนี่ไง นี่ไงเห็นปะ <laughs> กูบอกแล้ว <laughs> พร้อมโดนทุกเมื่อ ไป เอ้ยเต็มข้อไปดิ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาไม่ทัน จะเปลี่ยนเอามาแทนเปรดี้ซะหน่อยไม่ใช่ดิพูดผิดเจ้าเดอะบอยเอาเบลลิงแฮมมาแทนเดอะบอยจะได้เป็นเน้นเกมรับหน่อย เฮ้ยลูกสูตรนี่ว่าโอ้โหกูลืมระวังสวยไปเลย เรียบร้อยได้เดี๋ยวกูจัดคืนให้ลูกสูตรอ่ะ เดี๋ยวกูจัดคืนให้ ไอ้เหี้ยลืมไอ้สัตว์ โดนสูตรไปดี โอซิเมน เสาสองเนี่ยเสาสองเอาไปดิ กลัวตั้งรับเลยกูโดนลูกสูตรอีก พร้อมโดนทุกเมื่อแล้วก็พร้อมยิงเขาทุกเมื่อเหมือนกัน <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาวิ่งแล้วได้ได้วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ยกเหรอแม่งจะไม่ให้ยกซะหน่อย เอ้ยยากแล้วไอ้น้องเอ้ย โอซิเมนไปแล้วโอซิเมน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  โอ้ยโอ้ลืมไปว่า3ดาว สวยเลย เอาจ่ายพลาด จ่ายเสียหมุนหลุด จ่าย เดอะบอยยิงไปก่อน ซาร่ายิงทีอ้าวไม่เข้าไอ้บ้าเอ้ย วันนี้พี่คึกแปลกๆคนมันดวงดีอะครับวันนี้ก็ต้องคึกเป็นธรรมดาดิ คนมันดวงดีอะครับผมเนี่ยคนมันดวงดีว่ะ จะไม่คึกได้ยังไงอะขายกินกำไรครับเสียเนี่ยรออะไรเนี่ยไปขายแล้วเนี่ย ขายแล้วไม่ต้องคิดเยอะกำไรแล้ว ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ดีทุกคน180ไหม180แล้วกัน กำไรอยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะ แต่จริงๆแม่งเก่งนะเว้ยขนาดไม่เทรนยังโคตรเก่งเลยผมพูดตรงๆเลยนะแม่งโคตรเก่ง โคตรเก่งอะใช้คำนี้เลยแล้วกัน186 180สวยๆพี่ได้เมามาจากไหนสุ่ม112ครับ เอา111หัวร้อนเนี่ยสุ่มเอาแลมพาร์ดกับ ลูดิเกอร์ไปแลกได้มุนเลอร์ไงหัวร้อนกดแม่งอีก2ตัวมา exchange แม่งเลยคุ้มปรากฏ180เนี่ยแหละขาย180เนี่ยแหละ กำไรถามว่าเยอะไหมมันก็ได้อยู่นะ180มันโดนภาษีอ่ะมันโดนภาษีก็18ล้านป่ะ180ลบ18เท่ากับขายได้162อ่ะลบด้วย132ก็ได้กำไร30ล้านประมาณ ได้กำไร30ล้าน ผมนะได้กำไร30ล้าน ไม่แต่มันมีความเสี่ยงนะคือถ้าสุ่มได้ตัวอื่นอย่างเงี้ยมันก็ขาดทุนน่ะ อันเนี้ยอย่างเช่นได้ตัวอะไรเนี่ยได้ตัวอะไรขาดทุน ได้ ครับเนี้ยครับมัน100ไม่ถึง130ด้วยเนี่ยอันเนี้ย ได้เอฟเฟนเบิร์กเนี้ยเอฟเฟนเบิร์กก็136เงี้ยก็แทบจะเท่าทุนแล้วอ่ะยังไม่หักภาษีด้วยนะอย่าลืมหักภาษีนะ เนี่ยอันนี้140หักภาษีก็ขาดทุน เอฟเฟนเบิร์กเนี่ยหักภาษีก็ขาดทุนเหมือนกัน ตัวอื่นกำไรหมดปะซีดานกำไรปะ ซีดานก็กำไรแต่น้อย โหเกือบเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆตัวที่ไม่เกลือคือ แบ็คแฮมเนี่ยกำไร เนี่ยแบ็คแฮมมากำไร โรนัลดินโญ่นี่โคตรกำไรเพราะแพงชิบหาย200กว่าล้าน ซีดานนี่ก็กำไรแต่ไม่เยอะ ไอ้นี่ก็กำไรเนี่ย200เนี่ย มัลดินี่ก็กำไรเพราะมัน180มันมีแค่5ตัวป่ะที่กำไรอีก3ตัวขาดทุน